น้องการ์ตูนจากปลาบู่ทอง สำหรับใครที่เป็นแฟนละครแนวจักรๆวงศ์ๆของทางช่อง 7 จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาสาวน้อยคนนี้ได้เป็นอย่างดี เธอมีชื่อว่ากิ่งกาญจน์ บุญสุขหรือการ์ตูน สาวน้อยผู้รับบทบาทตัวละครในละครหลายเรื่อง แต่ที่โดดเด่นและทำให้หลายคนจำได้คือบทเอยตอนเป็นเด็กในละครเรื่องปลาบู่ทองที่มีนางเอกสาวมินพีชญาเป็นนางเอก โดยขณะนั้นน้องการ์ตูนได้ถ่ายทอดตัวละครออกมาอย่างน่ารักน่าเอ็นดู จนหลายๆคนหลงรักไปตามกัน ภายหลังจากนั้นช่วงหนึ่งน้องการ์ตูนก็ได้ห่างหายหน้าไป ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาหาความรู้ ก่อนจะกลับมารับบทบาทการเป็นนักแสดงอีกครั้งในละครเรื่อง ปวงบาปทางช่อง 3 เมื่อปี 2556 ซึ่งตอนนั้นน้องการ์ตูนในวัย 15 ปีก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว วันเวลาผ่านไปหลายปีจนล่าสุดเมื่อไปส่องพัฒนาการของสาวน้อยคนนี้ ก็พบว่าเธอได้เติบโตเป็นสาวตอนนี้อายุ 22 ปีแล้ว ปัจจุบันเธอเป็นนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัย เป็นสวยหวานชวนน่ามอง ซึ่งหากลองสังเกตดีๆ เธอก็ยังหน้าไม่เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะรอยยิ้มที่น่ารักสดใสแบบสุดๆไปเลย